รายการฝีมือพารวยอาทิตย์นี้ช่วงเพชรน้ำหนึ่งพบกับผู้หญิงเก่งที่เริ่มต้นจากธุรกิจครอบครัวเล็กๆในตึกแถวสองคูหาจนวันนี้มีพนักงานกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คนยอดขายหลักร้อยล้านต่อปีกับเจ้าของบริษัทลัคกี้เฟลมจำกัดผู้ผลิตเตาแก๊สรายใหญ่ของประเทศไทยคุณอมรรัตน์ลีลาศวัฒนกุลช่วงยอดฝีมือพบกับเกมการแข่งขันวันนี้เป็นยอดฝีมือสามคนในการประกอบส่วนต่างๆของเตาแก๊สพร้อมใช้งานใครจะพิชิตเงินรางวัล ปิดท้ายกับข่าวสารสาระประโยชน์จากกระทรวงแรงงานวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปทาง Daily New ที วี ฝีมือพารวย